ตลาดพลังงานดีกว่า ไม่ค่อยขึ้นกับฝั่ง supply เท่าไหร่ สนับสนุนสิ่งที่ผมพูดนะฮะ demand pull ครับ เดือน 6 7 8 ไปเนี่ย เศรษฐกิจเราจะดีขึ้นเยอะในเชิงของข้างในนะฮะ ผมก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่น่าหลีกเลี่ยง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวครับในช่วงของทันข่าวลงทุนนะครับช่วงนี้อยู่กับผมแบงค์พัชระปัญญายงนะครับ ราคาพลังงานครับหลังจากที่พีคกันไปแล้วและมีการย่อตัวลงมาจากที่กำลังการผลิตเพิ่มเนี่ยนะครับอาหรับมีการประกาศแล้วนะครับว่าช่วงปลายปีนี้จะมีการลดกำลังการผลิตไปจนถึงต้นปีหน้าจุดนี้ครับทำให้มีการกลับมาแกว่งตัวขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่งในส่วนของราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นแนวโน้มการลงทุนผ่านหุ้นพลังงานในไทยจะมีแนวโน้มอย่างไรแล้วหุ้นตัวไหนที่ยังถือได้ลงทุนได้วันนี้ครับเราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับพบกับทางด้านของคุณสุวัฒน์สินสาดกครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ลูกค้าสถาบันบล.บิยอนจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ไตรมาสที่3แล้วครับแนวโน้มพลังงานเป็นอย่างไรครับล่าสุดมีข่าวคราวว่าจะลดกำลังการผลิตอีกแล้วปลายปี
จริงๆผมว่าตอนนี้น้ำมันเนี่ยตลาดพลังงานดีกว่า ไม่ค่อยขึ้นกับฝั่ง supply เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยเรามาดูฝั่ง demand ดีกว่าครับ เพราะว่าผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะ bottom ละ แล้วผมก็คิดว่าเดือน 7 8 9 ไปเนี่ยมีลุ้นว่าฟื้นตัวอย่างชัดเจน ทั้งราคาน้ำมัน ทั้งค่าการกลั่นนะแล้วจริงๆอาจจะรวมราคาถ่านหินด้วย นะครับ 3 อย่างเลยนะ
มันเป็นช่วงของ demand pull ถูกไหมฮะช่วงนี้ทำให้ราคานั้นน่าจะขึ้นต่อ
ใช่ฮะเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าสองอย่างละกัน
โอเค
อันที่หนึ่งคือจีนเนี่ย อัดฉีดเงินเข้ามาในระบบถูกไหมครับที่เราเห็นเราทราบกันว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็มีการเปิดเมือง อย่างดูเมืองไทยเนี่ยมีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจนะครับว่า จำนวนที่นั่งเที่ยวบินเมืองไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากต้นปีประมาณสักแสนสองแสนที่นั่ง มาเป็นราวๆสัก800,000 4 เท่านะครับซึ่งเกือบจะเท่ากับก่อนโควิดก็คือปี 19 ที่ประมาณ 1 ล้านนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นกิจกรรมท่องเที่ยวปีเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับเป็นเดือนแรกที่มีการเพิ่มการท่องเที่ยวเยอะ แล้วประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง นะครับของต่างประเทศที่คนจีนบินเข้ามามากที่สุด อันนี้จากตัวเลขของต่างชาตินะฮะไม่ใช่ตัวเลขของเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเดือน 6 7 8 ไปเนี่ยเศรษฐกิจเราจะดีขึ้นเยอะในเชิงของข้างในนะฮะ
ครับ
ประเด็นที่2ก็คือเรื่องเฟดเพราะว่าวันก่อนนะฮะที่แล้วเนี่ยธนาคารกลางอเมริกาเฟดเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่าเขามองว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีก2 ครั้งด้วยเหตุผล คือเขามองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดีกว่าที่เขาคิด
อืม
คือเขามองเขาเพิ่มตัวเลขคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอเมริกาปีนี้เดิมเติบโต 0.4% เฉลี่ยนะครับเป็น 1%
อืม
เยอะนะครับขึ้นมาจาก 0.4 เป็น
ครับ
1 นี่เรื่องใหญ่
ใช่เยอะ
ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับว่าไตรมาสที่ 1 อเมริกาออกมา 1.1 ถูกไหมครับซึ่งคนจะรู้สึกว่าโอ้ไตรมาสที่ 2 3เนี่ยต้องแย่แน่นอนติดลบเยอะ
อืม
แล้วคนก็จะไปมองเรื่อง recession ต่างๆคำถามคือถ้า เฟดบอกเราว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ บอกเราว่าทั้งปี 1% ผมถามว่าแล้วอีก3ไตรมาสมันจะต้องเป็นตัวเลขอะไรครับถึงจะออกมา 1%
ครับผม
น่าคิดนะเพราะฉะนั้น2เรื่องนี้แหละก็จะทำให้เรามันสนับสนุนสิ่งที่ผมพูดนะฮะ
นะ ครับ
demand pull ครับ
demand pull สั้นๆเนี่ยนะฮะในส่วนของ GDP สหรัฐเนี่ยแหมในระยะสั้นๆเนี่ยขึ้นไป2เท่าครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหลืออีก3เดือนหรือไตรมาส2ไตรมาสเนี่ยคงได้เห็นว่ายังมี demand pull อย่างต่อเนื่องเงินเฟ้อยังเป็นปัจจัยใช่ไหมฮะ
ใช่
กลับมาที่บ้านเราครับพี่หมูครับจะแนะนำการลงทุนอย่างไรกลุ่ม sector พลังงานเป็นตัวไหน
อันแรกเลยโรงกลั่นเนี่ยอยู่ที่ที่ต่ำนะแล้วก็กำไรแย่นะครับใน 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมานะแต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องที่ 1 จากจุดที่ต่ำเนี่ยแล้วตอนนี้ตลาดน้ำมันไม่ได้แบบ คึกคักมากเนาะแล้วทางซาอุเองก็มีการลดกำลังการผลิตลดราคาน้ำมันถูกไหมครับหรือไม่ก็ลดอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าขูดพรีเมียมฮะซึ่งเป็นต้นทุนหลักหนึ่งของโรงกลั่นเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วว่าค่าการกลั่นจะฟื้นตัวอย่างชัดเจนจากต้นทุนที่ลดลงส่วนหนึ่งอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองจะฟื้นตัวค่าการกลั่นจาก demand ที่เมื่อกี้ผมพูดโดยเฉพาะน้ำมันเครื่องบิน
อืมครับผม
เพราะน้ำมันเครื่องบินเนี่ยวันนี้มันยังไม่ได้กลับไปสู่ระดับ19ปี19เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันกลับขึ้นไปปุ๊บมันจะทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยดีขึ้นแบบมีนัยยะ
อืม
อันนี้คือประเด็นที่2นะครับ
ครับ
ประเด็นที่3ก็คือว่าใน sector โรงกลั่นเนี่ยมันจริงๆมันรวมปั๊มเข้าไปด้วยนะครับมันมีการเคลื่อนไหว ก็คือบางจากซื้อเอสโซ
ครับใช่ครับ
ซึ่งทั้งคู่มีทั้งโรงกลั่นทั้งปั๊มดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดการรวมตัวก็แปลว่าจำนวนผู้เล่นน้อยลงจำนวนผู้เล่นน้อยลงแปลว่าอะไรครับการแข่งขันราคาก็จะ น้อยลง อันนี้ก็คือบทสรุปที่ผมคิดว่าเดือน 7 8 9 โรงกลั่นจะมาก่อน แล้วก็มาได้ดี ตามมาด้วยนะครับผู้ผลิตน้ำมันก็คือสผ.
ครับผม
นะแล้วก็น่าจะตามไปด้วยยักษ์ใหญ่ที่หลับไหลไปหลายปี ก็คือปตท.
ครับผม
ทำไมรู้ไหมฮะเพราะตอนนี้ปตท.ได้มีการประกาศแผนเยอะนะครับในการสร้างโรงแบตเตอรี่ 2-3 โรง 2-3 ยี่ห้อ
ครับ
สร้างโรงผลิตรถ EV ถูกไหมครับแล้วก็สร้าง
อา
Ecosystem ต่างๆในระบบ EV ทั้งหมดโดยสรุปแล้วกันนะครับว่าปตท.เนี่ยมีโอกาสจะกลับมาเป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่หลับไหลต่อไป
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่จากน้ำมันเป็นหลักนะครับจาก EV เพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับทั้งส่วนของโรงกลั่นมาก่อนแล้วก็ส่วนต้นน้ำก็คือสผ.กับปตท.ก็จะตามมาทีหลังนะครับ
อา ครับผม ครับผมแล้วตัวกลางๆตัวเล็กๆล่ะครับเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้เกริ่นถึงมันมีโอกาสไหมครับในเอาราคาไม่สูงหน่อย
ได้ครับ ตัวกลางๆเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับหนึ่งตัว BAFS BAFS เพราะว่า BAFS เนี่ยเป็นผู้เติมน้ำมันเครื่องบิน
เครื่องบินใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าผมบอกการท่องเที่ยวดีเที่ยวบินเยอะน้ำมันเครื่องบินจะ
อันนี้
demand เพิ่มโอ้อันนี้ไม่ต้องเดาเลยครับ BAFS ต้องดีขึ้น แน่นอน ราคา BAFS เนี่ยเคยอยู่40กว่าบาทตอนนี้อยู่30ต้นๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสกลับไปได้สบายๆนะแล้วก็กลุ่มที่จะเกี่ยวข้องกับพลังงานแต่อาจจะกลายเป็นของท่องเที่ยวไปก็คือ AOT
การท่าครับผม
อันนี้ชัดเจนอันนี้ AOT ผมชอบเรียกลูกออส
ลูกออสครับ
นะครับลูกออสเนี่ยผมว่ามันจะกลายเป็นกบแล้วจะกระโดดได้ใน 2-3 เดือน <laughs> ผมว่าแบบนั้นนะครับ
น่า ครับครับ
แล้วก็ถ้าเรากลับมาพลังงานก็จะมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวเล็กๆหน่อยนะครับที่ผมมองอยู่ก็อาจจะเป็นพวก ปั๊มเพราะว่าปั๊มเนี่ยลงมาเยอะ
ครับผม
นะฮะแล้วผมก็คิดว่าด้วยราคาน้ำมันขาขึ้นละ
ครับ
เขาก็จะมี inventory gain demand ที่กลับมาถูกไหมครับแล้วก็การรวมตัวของกาปั๊มเนี่ยการแข่งขันจะลดลง
อ่า อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น PTG นะหรือ
ครับ
Susco ลองไปดูครับว่า
อืม
มีแนวโน้มฟื้นตัวแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสจะ outperform ใน2-3 เดือนข้างหน้า
ครับ แต่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบนิดนึงได้ไหมพี่หมูพลังงานขึ้น cost มันมาอยู่แล้วต้นทุนมันมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็น demand pull ก็ตามเนี่ยนะมันจะไปกระทบกับกลุ่มไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงไหม
กลุ่มที่ต้นทุนขึ้นนะฮะก็จะเป็นพวกที่ใช้ผลิตสินค้านะฮะอย่างเช่นซีเมนต์อย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยดีแต่จริงๆต้องบอกว่าซีเมนต์มันไม่ดีตั้งนานแล้วมัน
อืม
out of trend ไปเลย
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่2ที่อาจจะไม่ค่อยได้อาจจะเสียเปรียบแล้วกันผมใช้คำว่าอย่างนี้เนาะก็จะเป็นกลุ่มที่ ขนส่ง
โลจิสติกครับ
ต้องบอกงี้ก่อนนะครับกลุ่มขนส่งเนี่ยปี2ปีที่ผ่านมาโอ้โหขึ้นกันระเบิดเถิดเทิงเลยเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็ลงมาละตอนนี้ เพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคือไอ้ที่เคยได้พรีเมียมเยอะๆอ่ะตอนโควิดอ่ะไม่มีแล้ว
โควิดนะครับอืม
อันที่สองไม่ใช่แค่พรีเมียมหายนะครับต้นทุนขึ้นอีกต้องบอกว่ากลุ่มที่น่าหลีกเลี่ยงคือกลุ่มโลจิสติกโดยเฉพาะพวกเรือ นะเทกองเรืออะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันครับช่วงนี้ถ้าเรา
ครับ
จะลงทุนนะเราผมว่าไปลงทุนเราลงกลั่น
ครับ
น้ำมันอย่างเงี้ยดีกว่า
ถือในระยะไหนครับพี่หมูสุดท้ายครับ
3 เดือน
โอเคไตรมาสหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่ากันแล้วเดี๋ยวกลับ
ครับพอแล้วครับ commodity อย่าไปถือนานครับ
ครับผมแล้วก็กลับมาอัปเดตกันทุกเดือนนะครับพี่หมูครับ
เมื่อยฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูสุวัฒน์มากครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาติดตามกันต่อในส่วนสาระดีๆจากปตท.สักครู่เดียวครับ